สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dr. Noithefamily Podcast Before Expecting ค่ะ เส้นทางสู่การเป็นแม่ episode ที่ 2 นะคะ วันนี้จะเป็นหัวข้อสิ่งที่ควรรู้ก่อนตั้งครรภ์นะคะ หรือว่า TTC นั่นเองค่ะ เรื่องราวของวันนี้จะเป็นเรื่องราวสรุปสั้นๆนะคะสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวมีน้องนะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าติดตามมากเลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้เลยใน Dr. Noithefamily Podcast Before Expecting episode ที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่หมอหน่อยเองนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมารู้จักหมอหน่อยชื่อแพทย์หญิงทานตะวันจอมขวัญใจนะเป็นเจ้าของเพจ Dr. Noithefamily นะคะจริงๆหมอหน่อยเป็นหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉินหรือว่าหมอ ER นะคะแต่ว่า หมอหน่อยให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมตัวมีน้องเนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณ 4-5 ปีแล้วแล้วก็เขียนหนังสือชื่อว่าเส้นทางสู่การเป็นแม่ใน 3 เดือนนะคะตอนนี้ก็ขายเกือบหมด 1,000 เล่มแล้วนะคะแล้วก็หมอหน่อยเป็นเจ้าของคลินิก Pink Sky Clinic ที่ถนนสุขาภิบาล 5 และหมอหน่อยก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Love Protein นะคะเป็นโปรตีนสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะค่ะโอเควันนี้หมอหน่อยจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการมีลูกนะคะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่คุณแม่ควรจะรู้ก่อนตั้งครรภ์นะคะ จริงๆแล้วที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคำว่า TTC นะ TTC ย่อมาจาก try to conceive นะคะ conceive ก็คือการพยายามทำให้มีลูกเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวก่อนการมีลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ในปัจจุบันนะคะพบว่าการมีลูกมันยากขึ้นมัน challenge มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลภาวะต่างๆที่เราต้องเผชิญในแต่ละวันนะ รวมถึงอายุที่มากขึ้นของคุณแม่ กว่าจะพร้อม กว่าจะเรียนจบ กว่าจะงานการมั่นคง กว่าจะแต่งงาน ทุกอย่างมันช้าไปหมด มันช้ากว่าก่อนมากๆเลยค่ะ ทำให้ในปัจจุบันการมีลูกไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ ดังนั้นการที่เรามารู้เบสิกพื้นฐานเลยว่าก่อนที่เราจะเตรียมมีน้อง ก่อนที่เราจะมีลูกเนี่ย เราควรจะรู้อะไร นี่เป็นพื้นฐานเลยค่ะ วันนี้หมอหน่อยจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ แล้วก็เราจะไปลงรายละเอียดในแต่ละเรื่องราวอีกทีหนึ่งค่ะอันดับแรกเวลาที่เราอยากจะมีลูกใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของประจำเดือนค่ะ ก่อนหน้านี้คุณแม่อาจจะไม่เคยสังเกตเลยนะคะ ว่าประจำเดือนของตัวเองเป็นยังไง ก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพอเราจะมีลูกประจำเดือนคือสัญญาณชีพหนึ่งของผู้หญิงเลยค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากว่าการเกิดประจำเดือนนะเกิดจากการทำงานของฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหมคะ ถ้าฮอร์โมนเพศหญิงทำงานผิดปกติ ประจำเดือนจะผิดปกติ ประจำเดือนโดยทั่วไปของผู้หญิงก็คือจะมีช่วงเวลาเนี่ยประมาณ 21-35 วัน ก็คือเราเป็นประจำเดือนรอบหนึ่งใช่ไหมคะ ประมาณ 21-35 วันเราจะมีประจำเดือนอีกรอบหนึ่งถ้าคุณแม่มีประจำเดือนแบบนี้อยู่ในช่วง 21-35 วัน แสดงว่าประจำเดือนสม่ำเสมอ โอเคว่าฮอร์โมนของเราอาจจะยังทำงานปกติอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณแม่ประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ เช่น ประจำเดือนมารอบนึงอ่ะอีก 2 เดือนมาที 60 วันมาที อีก 3 เดือนมาทีแบบนี้นะคะ บางทีก่อนที่เราจะมีลูกใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้สนใจ แต่ถ้าเราอยากจะมีน้อง อันนี้สำคัญมากๆค่ะ คุณแม่ต้องไปปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ สาเหตุเนื่องจากว่าการที่ประจำเดือนแบบไม่สม่ำเสมอแบบนี้อาจจะมาจากภาวะไข่ไม่ตก ซึ่งพอไข่ไม่ตกโอกาสตั้งครรภ์ไม่มีค่ะ ดังนั้นสำคัญมากๆเลย ถ้าประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ โทรหาคุณหมอปรึกษานัดปรึกษาทันทีค่ะ เพราะว่าต่อให้คุณแม่จะมาพยายามมีลูกมากแค่ไหนนะ ถ้าไข่ไม่ตกโอกาสท้องก็ไม่มีค่ะ แล้วจะทำให้เราเสียเวลามากขึ้นไปอีกนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะอย่างที่หมอหน่อยบอกประจำเดือนเป็นสัญญาณชีพสัญญาณที่5เลยนะคะ ปกติสัญญาณชีพของเราจะมีอะไร อุณหภูมิใช่ไหม ความดัน การหายใจ แล้วก็การเต้นของหัวใจใช่ไหมคะ แต่ประจำเดือนของผู้หญิงเป็นสัญญาณชีพสัญญาณที่5เลยค่ะ เราเรียกว่า Fifth Vital Sign นะ การที่คุณแม่ประจำเดือนผิดปกติ เช่น เจ็บเยอะมากๆในช่วงมีประจำเดือน หรือเลือดออกกระปิดกระปอย หรือเลือดออกเยอะมากๆต่างๆเนี่ยเป็นสัญญาณที่ผิดปกติหมดเลยนะ ใครมีความผิดปกติใดๆเกี่ยวกับการมีประจำเดือนของตัวเองต้องไปพบแพทย์ทันทีเพื่อหาสาเหตุนะ แล้วก็ถ้าเราแก้ไขสาเหตุเร็ว เราก็จะเพิ่มโอกาสมีลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้แก้ไขสาเหตุต่างๆไปแล้ว ถ้าเกิดว่าปล่อยไปเรื่อยๆ ก็คือสาเหตุไม่ถูกแก้ไขยังไงก็ไม่ท้องค่ะ หรือว่าท้องยากมากๆ หรืออาจจะเป็นท้องที่มีความเสี่ยงได้ค่ะ อันดับ2นะคะก็คือการรู้จักวันไข่ตกของเราเองนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของการหาวันไข่ตกเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างลึกนะวันไหนน่าจะต้องมาอธิบายเรื่องราวของการหาวันไข่ตกอีกทีอีกวิดีโอหนึ่งน่าจะเป็นวิดีโอถัดไปนะคะ แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราไข่ตกช่วงไหน เพราะว่าเวลาที่ไข่ผู้หญิงตกออกมานะเขาจะมีชีวิตอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมง ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆ ถ้าสมมติว่าเราได้วันที่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการมีลูกของเราได้ง่ายขึ้นแบบธรรมชาตินะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ดังนั้นการหาวันไข่ตกการรู้ช่วงเวลาที่ไข่ของเราจะตกจะทำให้เราวางแผนมีลูกได้ง่ายขึ้น แล้วก็โอกาสประสบความสำเร็จแบบธรรมชาติก็จะง่ายขึ้นด้วยค่ะ 3 นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือคุณภาพของไข่ค่ะ หรือว่าเราเรียกกันว่า egg quality นะคะ ปัจจุบันนะคะพบว่าผู้หญิงหลายคนมากๆเลยมีปัญหาเรื่องคุณภาพไข่ บางทีหมอหน่อยก็เจอคุณแม่นะคะ ที่มีอายุแบบ 30 ต้นๆ แต่ไข่ไม่มีคุณภาพ หรือว่ามีประวัติแท้งบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังเลย เพราะว่าในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นความเครียด ฝุ่น PM เชื้อโรคต่างๆนะคะ หรือว่ามลภาวะต่างๆ อาหารการกิน ซึ่งแบบมันแย่มากๆในปัจจุบันนะ ส่งผลโดยตรงต่อไข่ของเราเลยค่ะ นอกจากนี้อายุที่มากขึ้นของคุณแม่ก็แบบโดยตรงเลยว่ายิ่งอายุมากขึ้นคุณภาพไข่ก็ยิ่งแย่แน่ๆ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ แต่มีข่าวดีก็คือคุณภาพไข่ของคุณแม่สามารถเพิ่มได้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์มากๆเลย จริงๆต้นกำเนิดของการทำช่องของหมอหน่อยนะคะ ก็เกิดจากคำถามง่ายๆเลยของหมอหน่อยว่า ตอนนั้นเหมือนกับจะปล่อยมีน้องเนาะ แล้วก็ตอนนั้นอายุประมาณสัก 33 34 แล้วก็ เกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า เอ๊ะ พอเราอายุมากขึ้นเราจะมีโอกาสมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมมากขึ้นนะ เพราะว่าเขาอาจจะมีโครโมโซมที่ผิดปกติใช่ไหม ดังนั้นเราจะมีเทคนิคอะไรบ้างล่ะที่จะป้องกัน แต่ว่ามันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสักอย่างเลยค่ะในความรู้ที่แบบตอนนั้นเรามีนะ วันนั้นก็เลยไปหาอ่านความรู้ต่างๆจนมาเจอหนังสือที่ชื่อว่า It Starts from the Egg นะคะ ก็คือเป็นหนังสือที่แบบเปลี่ยน ทุกอย่างไปเลยก็คือทุกอย่างมันเริ่มต้นจากไข่ของเราจริงๆค่ะ แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพของไข่ให้เราได้นะ ในระยะเวลา 3-4 เดือนก่อนที่ไข่มันจะโตออกมา ดังนั้นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วต้องติดตามต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะ จะได้ฟังความรู้ดีๆจากหมอหน่อยอีกใน episode หน้านะ พอพูดถึงคุณภาพไข่นะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะพูดถึงคุณภาพของสเปิร์มค่ะ เพราะว่าไข่กับสเปิร์มต้องแข็งแรงใช่ไหมคะ ผสมกันถึงจะมีลูกที่แข็งแรง1คนนะคะ ดังนั้นก็คือไม่ใช่ว่าคุณแม่ฝั่งเดียวนะ คุณพ่อก็สำคัญมากๆเลย และที่สำคัญก็คือในปัจจุบันนะคะ พบว่าคุณภาพของสเปิร์มลดลงเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากความเครียดต่างๆ มลภาวะแวดล้อมนะ และสเปิร์มเขา sensitive ต่อแบบอนุมูลอิสระมากๆ ดังนั้นคุณพ่อแม้ว่าจะเคยมีลูกแข็งแรงแค่ไหนนะคะ มีโอกาสที่สเปิร์มจะอ่อนแอได้นะ เพราะว่าสเปิร์มถูกสร้างแล้วก็ถูกใช้ไปเกือบทุกวันนะคะ เขาก็จะผลิตมาใหม่เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าผลิตมาแล้วเขาเจออนุมูลอิสระเยอะๆ เขาก็มีโอกาสที่จะไม่มีคุณภาพแล้วก็ผิดปกติได้ รูปร่างพิการบ้าง วิ่งช้าบ้าง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้มีลูกได้ยากอีกสาเหตุหนึ่งเช่นกันนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่จะควรรู้ต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อเพิ่มโอกาสในการมีลูก อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าไลฟ์สไตล์นะคะสำคัญที่สุด เพราะว่าไลฟ์สไตล์นะมีผลมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นต่อคุณภาพไข่ คุณภาพสเปิร์ม ร่างกายมดลูกต่างๆของคุณแม่นะคะ ซึ่งจะพร้อมในการรับตัวอ่อนหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ที่คุณแม่ทำนะ ดังนั้นไม่แปลกเลยว่าบางคนไปทำ IVF ICSI นะ ได้ไข่ที่มีคุณภาพแล้ว พอฝังตัวทำไมฝังตัวไม่ติด จริงๆใน 2 สัปดาห์รอคอยหรือว่า 2 สัปดาห์ตอนหลังฝังตัวเนี่ยก็สำคัญมากๆเช่นกัน ว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมีผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ ดังนั้นการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการลดพวกสารเคมีต่างๆนะ สารที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็น BPA phthalate นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดใน episode ถัดไป รวมถึงการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งระยะเวลาในการนอนเขาก็แนะนำประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะ น้ำหนักตัวก็สำคัญมากๆเลย เขามีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะ น้อยเกินไปก็ไม่ดี มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ น้ำหนักตัวแบบไหนเหมาะสมเดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ รวมถึงการออกกำลังกาย ไม่ออกกำลังกายเลยก็ไม่ดีออกหนักไปก็ไม่ดีนะคะ ดังนั้นทุกอย่างควรจะต้องเป็นทางสายกลางนะ ที่สำคัญอาหารการกินสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับ fertility diet เลยนะคะ ก็คือกินยังไงให้ท้องง่ายนะ ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆเช่นกัน ความรู้ต่างๆที่หมอหน่อยแบบอ่านมาทั้งหมดนะคะ หมอหน่อยก็ได้เขียนไปในหนังสือเส้นทางสู่การเป็นแม่ใน 3 เดือนนะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะ แล้วก็การบำรุงต่างๆนะคะ หมอหน่อยก็จะมีกลุ่มเล็กๆ ซึ่งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการบำรุงในช่วงก่อนมีน้องนะ ว่าควรบำรุงอะไร วิตามินแบบไหนเหมาะสมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายสำคัญของเราเลยอ่ะก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ ประสบความสำเร็จในการมีลูกให้ง่ายที่สุดค่ะเพราะจริงๆหมอหน่อยอยากให้มีเด็กเกิดมามากขึ้นนะแล้วก็อยากให้เด็กมีคุณภาพมากๆเพราะว่าสังคมในอนาคตของลูกเรายังต้องการเพื่อนนะคะยังต้องการคนที่มีคุณภาพอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันแล้วก็ขับเคลื่อนสังคมแล้วก็ประเทศชาติขับเคลื่อนโลกนี้ไปด้วยกันนะคะสรุปสั้นๆใน episode นี้นะคะก็คือว่าก่อนที่จะมีลูกนะคะกลับมามองก่อนว่า1ประจำเดือนของเราปกติไหม2เรารู้จักวิธีเรารู้จักการหาวันไข่ตกหรือยังบางคนยังไม่รู้เลยไข่ตกคืออะไรยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราต้องกลับมาพูดถึง basic นะคะ3ก็คือคุณภาพไข่คุณภาพสเปิร์มที่สำคัญมากๆค่ะแล้วก็4ก็คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งสำคัญมากๆเช่นกันค่ะซึ่งในแต่ละเรื่องนะคะเดี๋ยวหมอน้อยจะไปเล่าใน episode ถัดไปนะคะยังไงก็ตามนะใครชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอหน่อยด้วยนะคะแล้วมาเจอหมอหน่อยในหมอหน่อยดร.หน่อย The Family Podcast ได้ใหม่ใน episode หน้าค่ะวันนี้หมอหน่อยไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ